สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangEan นะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ทริคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆ และก็การใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของแอป YouTube นะครับ ก็จะมาแนะนำในหัวข้อของการปิดวิดีโอ การเล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ของ YouTube YouTube หน้าแรกนะครับ ก็เมื่อเข้าไปถึง ก็จะปรากฏว่าวิดีโอเขาจะเล่น โดยอัตโนมัตินะครับ โดยเราไม่ได้กดเล่นนะครับ หรือว่าเราไม่ได้กด play นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดวิดีโอตรงนี้กันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่แอป YouTube นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าหลักแล้วนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเล่นให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ เราโดยที่เราไม่ได้กดนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ว่าเราจะปิดวิดีโอเล่นอัตโนมัติตรงนี้กันอย่างไรนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้ อ่า ก็ไปเจอตัวนี้นะครับ ให้มาคลิกที่คำว่าทั่วไปนะครับ เมนูทั่วไปนะครับ ก็คลิกไปเลยครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาหน้าทั่วไปแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอคำว่า ให้หาคำว่าคำนี้นะครับ ปิดเสียงและ ปิดเสียงการเล่นในฟีดนะครับ อ่านะครับ ก็เขาจะมีคำอธิบายด้านล่างด้วยนะครับ ก็บอกว่า เลือกวิดีโอที่จะเล่นโดยไม่ปิดเสียงขณะเรียกดูหน้าแรกและฟีดการติดตามนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาสาม ตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็ให้เราเปิดอยู่ เปิดอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เล่นเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้น หรือว่าให้เราปิดไปเลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปิดวิดีโออัตโนมัตินะครับ ก็ให้เราปิดเลือกปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเลือกปิดแล้วนะครับ ก็ลองแบ็กกลับไปดูนะครับ ว่าวิดีโอก็จะเล่นกับจะเล่นอัตโนมัติอีกไหมนะครับ เห็นไหมครับวิดีโอ เดี๋ยวลอง refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ วิดีโอจะไม่เล่นเหมือนแบบตะกี้แล้วนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้วิธีการ ตั้งค่าปิดวิดีโอการเล่นอัตโนมัติของ YouTube นะครับ สำหรับใครที่เห็นว่าที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ